มาเซตที่ HE นะครับ ปกติเครื่องนี้มันจะมี 2 ระบบนะครับ ก็จะมี นะมี HE นะครับคือ Hematocrit ปั่นความเร็วรอบเร็วนะครับ ประมาณ 12,000 รอบนะครับ กับโหมดอันนี้นะครับ NC นะครับก็จะปั่นประมาณสัก 2,000 หรือ 3,000 รอบนะครับต่อนาที อันนี้เครื่องนี้รุ่นนี้เราใช้ที่ HE นะครับ ครับแล้วก็ เซตเวลานะครับ เนี่ยจะขึ้นประมาณ 12,000 รอบนะครับ ตั้งที่ 5 นาทีนะครับ นะครับ เครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ กรณีที่ ขึ้น โค้ด Error 6 นะครับ เราทำการปรับ ดังนี้นะครับ